สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ลงฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์ให้นะครับโดยที่เน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับนี่ก็ งวดวันที่ 26 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ65นะครับอันนี้ก็ให้เน้นที่4นะครับ4ที่4เลยนะครับมี 49 นะครับ 45 42 นะครับ 48 แล้วก็ 948 นะครับก็สวยเหมือนกันนะครับสวยเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่คือ ตัวเน้นนะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับแล้วก็มีฮานอยสามัคคีเราดูฮานอยสามัคคีของเจ๊ฟองเบียร์นิดนึงนะครับ26 กุมภาพันธ์นะครับ65นะครับเน้น39นะครับฟันที่9นะครับมี32 34 35นะครับ94 95นะครับแล้วก็90 590นะครับอันนี้คือฮานอยสามัคคี ลองมาเทียบระหว่างเจ๊ฟองเบียร์กับของแม่น้ำหนึ่งดูบ้างนะครับแม่น้ำหนึ่งของวันนี้นะครับฮานอยมัดรวมนะครับ เป็น0กับ5ฟันที่0นะครับมี05 07 57แล้วก็057นะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ของใครจะแม่นกว่ากันนะครับ โดยที่เน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับผมฮานอยปกตินะแต่ว่าของเจ๊ฟองเบียร์นี่ฮานอยปกตินี่หลุดมาหลายวันเหมือนกันนะครับหลายวันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเข้าก็เข้าดีเหมือนกันเข้าต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเราลองดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับเลขสวยไหมก็ถือว่าสวยนะ ถ้าใจมีก็ชอบ49วันนี้ละ4994เนี่ย49แล้วมันก็42นะถ้ามินชอบนะอันนี้4อันนี้ก็มี48แต่ว่าอาจจะออกตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็บางครั้งบางงวดก็ออก ว่าไม่กี่งวดที่ผ่านก็ออกเป็นแบบ บนเข้าของแม่น้ำหนึ่งนะครับล่างเข้าของเจ๊ฟองเบียร์เหมือนกันนะครับผม ก็ลองเลือกกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะมันจะรีบลงให้เลยนะครับจะได้แบบรีบเลือกซื้อกันได้นะครับอันนี้ก็คือเน้นไปที่ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับจุดนี้นะครับผมในของเจ๊ฟองเบียร์เราดูกันนะครับว่าจะถูกไหมนะครับแล้วก็เน้นที่ฮานอยปกตินะครับก็คือฮานอยธรรมดานั่นเองนะครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันทุกวันนะครับสำหรับโพยฮานอยนะครับที่ก็จะเอามาเทียบนี่แหละของทั้งสองเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็ของแม่น้ำหนึ่งนะครับเอามาเทียบกันเลยว่าตัวไหนนะครับมาสู้กันเลยว่าใครจะเข้านะครับในวันไหนนะครับแต่ตอนนี้เจ๊ฟองเบียร์นำโด่งอยู่นะนำโด่งอยู่นะเท่าที่มาดูนะ เฉพาะฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ เจอกันทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเจอกันทุกวันเดี๋ยวลงให้ทุกวันนะครับสวัสดีครับผม